มุมนี้สวยมาก ได้ feel แบบยุโรปยุโรป วงเล็บแต่เป็นยุโรปเวอร์ชั่นมอเตอร์ไซค์เยอะนะอีอีข้ามถนนตรงนี้ลุ้นระทึกมากชีวิตเหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้าย เราก็อยู่ที่ Bach dang wharf park เป็นสวนสาธารณะริมน้ำซึ่งตั้งอยู่บนฝั่งของแม่น้ำไส้ง่อนในเขตหนึ่งของนครโฮจิมินห์ซิตี้ เป็นสถานที่ยอดนิยมสำหรับทั้งผู้คนท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวผู้มาเยือน สถานที่นัดพบยอดนิยมสำหรับผู้คนในการพบปะสังสรรค์ พักผ่อน ออกกำลังกาย มีคาเฟ่ตรงท่าเรือด้วยครับ มาตอนเย็นๆจะได้บรรยากาศดีมาก ชมวิวทิวทัศน์ริมฝั่งแม่น้ำดูวิวผักตบชวากับขยะ โอ้ไม่ใช่ ดูวิว